ก็อาการขาตอนนี้ดีขึ้นครับนะครับหลายคนไม่ทราบอาการที่แท้จริงคือ ไปเล่นฟุตบอลครับผมแล้วก็หลังจากซ้อมละครเวที แล้วก็เราก็ไปเล่นแล้วก็เกิดอุบัติเหตุนะครับเป็นข้อเท้าเอ็นข้อเท้าฉีก นะครับคือตอนแรกเราก็ไม่ได้ไม่ได้กะจะไปหาหมอแต่ว่ารู้สึกว่าตัวเองเป็นหนักก็เลยไปหาหมอแล้วก็ไปเอ็กซเรย์ขา กระดูกไม่แตกครับแต่ว่าเอ็นข้อเท้าฉีกซึ่งหมอบอกว่ากระดูกแตกดีกว่าหายเร็วกว่าเพราะว่าเอ็นข้อเท้าฉีกเนี่ยต้องต้องเชื่อฟังต้องห้ามดื้อคือต้องใส่เฝือกไว้ให้ข้อเท้าเนี่ยอย่าขยับเยอะนะครับเอ็นจะได้จะได้เชื่อมกันนะครับแล้วก็เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเราไม่ดื้อเราทำตามเนี่ยประมาณเดือนครึ่งก็จะหาย
แล้วเราดื้อไหมคะตอนนี้
ก่อนอื่นนะครับก็ขอสวัสดีทุกคน
พยายามไม่ดื้อครับแต่เนี่ยเวลามาทำงานก็ต้องดื้อนะครับก็ต้องถอดเฝือกอ่อนแล้วก็แบบ
แมกกาซีนมากๆนะครับที่ให้เวลาวันนี้กับผมนะครับ
ต้องต้องทนนิดนึงพยายามประคองขาไม่ให้แบบ
แล้วก็ยินดีด้วยนะครับครบรอบสิบปี Kazz Magazine ขอให้อยู่คู่
ไม่ให้แบบทิ้งน้ำหนักไว้ที่ขาซ้ายเยอะมากเลย
กระทบกับงานกระทบกับงานอื่นๆบ้างไหมคะ
วงการบันเทิงตลอดไปครับผม
กระทบไหมไม่กระทบมากครับแต่ว่าอาจจะเต้นหนักๆไม่ได้นะครับผมช่วงนี้ก็
ตอนนี้นะครับถ่ายละครเรื่องดวงใจพิสุทธิ์อยู่นะครับ on air ทางช่องสามนะครับเดี๋ยวก็มี
จะมีงานอีเวนต์แล้วก็มีซ้อมละครเวทีนะครับซึ่งละครเวทีก็โอเคเพราะว่าน่าจะหายทัน
ละครเรื่องแต่ปางก่อนนะครับก็ออนแอร์ทาง
นะครับ
อย่างคุณหมอการันตีไหมคะว่า
ช่องวันครับผม แล้วก็มีเป็นต่อนะครับสามารถติดตามได้ทางช่องวันสี่ทุ่มยี่สิบ
ตอนนี้ก็ เวลาเดินก็พยายามไม่ทิ้งน้ำหนักครับก็ก็ไม่ไม่เจ็บมากแล้วแต่ว่าแค่พยายาม
พฤหัสครับ
ใส่เฝือกเยอะๆนะครับจะได้จะได้เอ็นจะได้เชื่อมเร็วๆ
คุณหมอบอกไหมคะว่าจะหายเมื่อไหร่อะไร
ประมาณเดือนครึ่งถึงสองเดือนครับถ้าเกิดว่าเราเราพยายามใส่เฝือกบ่อยๆให้เอ็นมันสมานกัน
มีใครดูแลพิเศษไหมคะตอนนี้
คนดูแล คุณพ่อคุณแม่ครับคุณพ่อคุณแม่ขึ้นมาแล้วก็ หายาให้ตลอดนะครับหาน้ำมันเลียงผามาทาให้อะไรเงี้ยก็ก็จะมีเขาจะมีสูตรโบราณเขาอะว่าเออแบบมีวิธีไหนที่ทำให้มันหายเร็วบ้างอะไรเงี้ย
แสดงว่าทางค่ายจะเป็นห่วงแบบมากมาก
ใช่ครับเป็นห่วงมากครับเป็นห่วงมากเพราะว่าด้วยด้วยความที่เราเป็นเบญจเพสด้วยนะครับแล้วก็ อยู่ๆก็เป็นอ่ะเราเราก็ไม่คาดคิดว่าหลังจากที่เรากลับมาจากญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มาทำงานแล้วก็แบบ เป็นเลยปกติผมก็เตะบอลบ่อยฮะแต่ว่าเราเองก็มีบาดเจ็บบ้างอะไรบ้างแต่ว่าไม่หนักขนาดนี้
แสดงว่าเรายังเป็นเบญจเพส
ก็เริ่มเชื่อนะ เพราะว่ามันก็เพิ่งมาเป็นก็พยายามคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่แบบ เอ่อโชคดีที่มันมันไม่เป็นเยอะนะครับก็ขอให้ถือว่าฟาดเคราะห์ไปแล้วกัน
สาวคนพิเศษว่ายังไงบ้างคะ สาว สาวที่สาม
พี่สาครับพี่สาเขาเป็นห่วงครับเขาก็ให้กำลังใจก็บอกว่าหายไวๆอะไรครับ
เขามีไปดูแลอะไรเป็นพิเศษไหมพี่
อ๋อไม่เลยครับไม่ไม่ค่อยช่วงหลังๆไม่ค่อยไม่ค่อยคุยกันเยอะครับก็จะถามถามว่าเออเป็นยังไงบ้างมากกว่า
ยังเป็นประเภทจะไปทำบุญไหมคะ
ทำบ่อยๆอยู่แล้วฮะคือเวลาว่างก็ไปทำบุญอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆแล้วก่อนก่อนที่จะอุบัติเหตุนี่ก็เราก็เพิ่งไปทำบุญมาไปไหว้พระมาแล้วก็แบบเออ นั่นแหละก็อยู่ๆก็เป็นก็ก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปครับ
เราเชื่อกับเรื่องเบญจเพสหรือว่ามีกลัวอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างไหมคะ
จริงๆเชื่ออยู่แล้วครับเชื่ออยู่แล้วเพราะว่าหลายคนก็พูดมาอยู่แล้วว่าเบญจเพสก็ให้ระวังตัวดีๆเรื่องอุบัติเหตุเรื่องของการดูแลตัวเองก็อย่าลืมดูแลตัวเองเยอะๆอะไรเงี้ยก็ไม่คิดว่า คือแรกๆเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเป็นสิ่งที่ดีเบญจเพสที่ดีเพราะว่าเราก็มีงานเข้ามาเยอะเรื่องของงานไปต่างประเทศหรือว่างานอีเวนต์ต่างๆก็เข้ามาเยอะแต่ว่าอันนี้เพิ่งจะเป็นครั้งแรกที่เป็นหนัก
แฟนคลับว่ายังไงบ้างคะพี่
เป็นห่วงครับแฟนคลับเป็นห่วงก็ขอบคุณมากครับที่เป็นห่วงก็บอกว่าให้ให้ดูแลตัวเองเยอะๆนะครับผมแล้วก็ใส่เฝือกบ่อยๆจะได้หายไวๆ
กับพี่สาตอนนี้เริ่มกลับมาคุยกันหรือยังคะ
กับทิสา ตอนนี้ก็กลับมาคุยกันคือจริงๆเราก็ไม่ได้ มีห่างไปช่วงหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ก็ก็คุยกันแต่ว่า ก็นานๆช่วงหลังๆนี่ก็ไม่ได้คุยบ่อยเหมือนกันครับก็ต่างคนต่างทำงานเพราะว่าผมเองก็ไปต่างประเทศบ่อยไปทำงานตั้งกลับมาจากไทยเฟสก็ ก็ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่แต่ว่าพอเขารู้ว่าการก็เป็นห่วงเขาก็ถาม
ยังเป็นยังเป็นเพื่อนกันอยู่ยังไม่
เป็นเพื่อนกันอยู่ครับเป็นเพื่อนกันอยู่ครับผม
พอเราตอบแบบนี้หลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยเราอาจจะมีทะลุทะเลาะกันงอนกันอีกแล้วหรือเปล่ารอบนี้เขามีการ
อ๋อไม่เลยครับก็ปกติครับเป็นเพื่อนกันก็อาจจะแบบ จริงๆเราไม่ไม่ได้คุยกันทุกวันแต่ว่าเราก็รู้ว่าแต่ละคนทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยก็ติดตามผมก็ดูไอจีเขาเรื่อยๆอะไรเงี้ยเขาก็แบบเอ่อทำงานเยอะเหมือนกันถ่ายละคร
หรือว่าเริ่มกลับมาจีบกันใหม่ไหมคะ
ยังครับยังครับ ตอนนี้ โฟกัสเรื่องงานครับเรื่องงานจริงๆเพราะว่าช่วงนี้ก็ละครเวทีก็หนักเหมือนกันเราเองก็ ห่างหายไปนานละครเวทีก็ต้องพยายามทำการบ้านเยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับ